ตัวแล้ว
Get away เล่นอะไรกันดีอะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปนึงขอดูในชายก่อน เดี๋ยวขอดูในชายก่อน
รู้แหละมันไม่ได้บั๊ก
ไม่เป็นไร
มึงส่งอะไรมาให้กู
ส่งอะไรกูอ๋อจดหมายจดหมายกูส่งจดหมายให้มึง
รวย
อันนี้กูดวลกับมึงอยู่นะเนี่ย
กูอยากโดนกับไอ้รัฐอ่ะ
ดวลกับเพื่อนดวลกับเพื่อนชายของเรานะครับ
ใจเย็นๆยังไงด้วยกับเรา
เพื่อนชายเขามี6ดาวด้วยโอ้ my god แต่กูไม่มีรวย
กูอยากซูมมากมันคันมืออ่ะ
โอ้ รวยแล้วครับรวยรวยรวยโอ้โหกูตีมึงไม่เข้าอ่ะ
ได้ตัวนี้
ไหน
เนาะแม่งก็ความ
แอโออ่ะ โอ้มึงฝันไม่เถอะ
แค่โอโกงที่สุดในเกมแม่งโหดที่สุดในเกมแม่งตบโคตรแรง
เนี่ยแล้วถ้ากูกด30 เพชร
ตบวันเล่เหรอ
แล้วมาถึงมันเขียนว่าไนท์ฟอร์เทโอ
ว่ากูแพ้มึงแน่เลยวะ
วันเล่วันเล่ตบวันเล่เหรอ
หมายถึงเอามือเอาดาบฟาดมึงตายอะไรมาเนี้ย เนี่ยตีไม่เข้าเลยขนาดตีไม่เข้าติดเคี้ยยังสูง
ส่งหนังโลกด้วย
ดูไม่ทันดูไม่ทัน
ไอเหี้ยไปแล้ว
เยอะแยะมากมาย
อย่าพึ่งดี
นี่เขาได้ตัวนี้แล้ว
ไหน
บางครั้งกูชนะมึงบางครั้งกูแพ้มึง
ขี้หมู
มีคนได้ปะ
ถ้าการ์ดได้กูเลิกเล่นเนี่ย
มีคนได้ปะมีคนเคยได้ปะ
ตัวอะไรตัวอะไร
มีเพื่อนกูได้แล้ว
แม่งได้ยากจริง
เฮ้ยมาลุ้นกัน
บางคนแม่งก็โชคดี
กูดวงดีอยู่แล้ว
โอ้โห กูจะไปแล้วไอ้ชาย
มึงว่าอันนี้ใช่ปะ
เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้ไอ้ตัวของมึงแม่งตีนาจากูแม่งก็ตาย
มึงว่าอันนี้ใช่ปะ
โอ้ด่าน
กดไปเลยมันปึงตัง
ไอเชี่ยทุเรศ
ถ้ามึงเลือกตัวอะไรไป
แคโอ
โอเคถ้ามึงสุ่มหาเจอแทโอมึงก็ได้แทโอ4ดาวไปกูก็จะเอาแทโอเหมือนกัน ชื่อแค่ชนะแบบโง่ๆเลยครับ
อุ้ยแมวน้อยน้ำใหญ่
ชนะแบบโง่ๆเลยแม่งยืนโคตรห่างกันอะ
เก้า